ช่วงนี้ฉากนี้ครับพบกับดาวตลกด้านหน้าเวที ดาวตลกประจำทีมงานอีกสองท่านครับ ท่านแรกคือดาวตลกหยกเนื้อเย็นครับ เป็นดาวตลกที่รูปร่างสวยที่สุดในตอนนี้ ผิวขาวปานหยกนะเขาเลยตั้งชื่อว่าหยกเนื้อเย็น ติดตามด้วยลูกหมูสิมานคร ออกไปแจกจ่ายความฮาด้านหน้าเวที ดาวตลกหมูน้อยซอยเก่งฮะ
อะไรนะฮะอะไรคนภาค
เป็นไร
คนภาคภาคไม่เข้าหูกูแล้วเราโม
มึงน่ะแต่งตัวไม่เข้าตากูตอนนี้ แม่
อ๋อ
ก้าคนอื่นก็ถมถืดมึงไม่ไปออกทำไมมึงจ้องตะกี้ออกตะกูนี่น่ะ
ก็คนเล่าเรื่องเขาให้ออกถ้ามึงเป้ยมึงว่ากูอยากออกถ้ามึงกินนี่เว้ย
แม่มึง
พบกับดาวตลกสองผัวเมียครับ
โอ้ถ้าได้กันจริงๆเวทนารู้ตูดกูเถอะอีพี่ ให้กูได้ขี่อย่างเต็มภาคภูมิใจกูเถอะ
มึงไม่ต้องกังวลดอกได้ตะกูน่ะ
เป็น เป็นยังไง
ของกูสัมหัวน็อต
แม่น้อยคันเด็กน้องเว้ย แม่มึงตะกูรวมกันนี่ไม่ตันกัวซะนี่เว้ย
ยังไม่ถึงดอกขาดอีกประมาณสี่สิบกว่าโล
<laughs> เวทนาคนนั่งนานเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงเล่นดีๆด้วยเฮ้ย
เป็นยังไง
หุ่นอะเขามาถ่ายบลูทูธพ่อมึงเห็นไหม
ยูทูบ
เออเออนั่นแหละ
มึงบลูทูธที่ส่งเพลงให้ใครฟัง เวทนาคนนั่งนานเนาะ
เอายืนยืนยิ้มให้กล้องจักหน่อย เผื่อตอนตายเขาจะได้ไม่ต้องหารูปยาก
ว้าย ไอ้ปากสมมุติมึงนี่ แม้มางานนี้กูอย่างดีอกดีใจ
ทำไมหมู
พี่โจจัดนักคนทำคอนวอย
โอ้ยสุดยอดแล้ว
มาถึงก่อนเขาถ่ายรูปลงเลย
เออ
มีโต๊ะจีนอย่างดี
วาย
กูมาถึงประมาณ บ่ายสอง
มาถึงบ่ายสอง
กูยังไม่เห็นเจ้าภาพเลย เสียงบอกว่าลิเกมาทั้งทีเจ้าภาพหนีไปโบสถ์มัดฉะเลย
มึงไม่เท่าไหร่
เป็นยังไง
พอกูมาถึงงานเจ้าภาพเห็นกู
ว่าไง
เสียงกระซิบกันว่าหุงเขาเพิ่มหุงเขาเพิ่มงั้น
มันจะเคยพอกินเนี่ยมึงตะกูยัดหาไม่กำมังกลัวซะนี่เว้ย
หาว่าหลายกูกินเขาวันละมือ
แต่มือไหนล่ะ
มือไหนกูหิวกูก็กินมือนั่น
แต่แต่ก็ยังดีเนาะพอเอาพระเข้าโบสถ์เรียบร้อยแล้วก็กลับมา
นั่นเด้
แม่ผมเสือฟ้าวิ่งไปในครัวลุ่มลับลุ่มลับลุ่มลับเลยแม่กูคิดในใจได้กินเข่าแท้ๆล้างจาน
เขาไปทำกับเขา
เลยกูรอกินกินกันว่ะ เกือบที่ห้าโมงเพิ่งยกเข่ามาให้กิน กูนั่งเสวยแล้วเสวยอีกอยู่ดิเว้ย
โอ้นี่ พี่ๆแม่แม่ร้านค้ามาเต็มเลยนี่
ร้านค้า
นั่นดิ
อืมอืมอืม
สงสัยที่ขายไม่ดีหรอกกูว่ะ
ทำไมบ้างงั้น
มีแต่คนเซ็น
ใครเขาจะมาเซ็นงานนี่ เอาเข้าไปมึงเอา
เขาไปเยี่ยวมาไม่ได้ให้รางวัลนี่หาว
โอ้ยอย่ามาเดินปนเปี้ยนหน้าเวทีน่ะ
มึงไม่ เป็นยังไง
กูก็นึกว่าแต่ที่เดินมาให้รางวัล
แต่งานนี้งานใหญ่งานโตเนาะก็ขอให้พระ สู่ลมกาสาวพัดอย่ามีความสุข
ครับ
อยู่นานๆเด้อพระเด้อ
ครับ
อย่าไปหาเที่ยวสันเขื่อนนะ ช่วงนี้กูก็เชิงระเวงกูว่าจีบวชซ้ำก็เชิงเกงหมอป่าแล้วล่ะกูช่วงนี้
<laughs> เดี๋ยวหมอปลาจับมึงซึกอีกนี่มาแล้วนี่เขาเรียกว่านางฟ้าคนแรก
มาแล้ว เออเออเออ
เป็นนางฟ้าไม่ดีนะฮะ
นางฟ้า ทำไมครับ
เดี๋ยวได้แบกกระเบื้องขึ้นโบสถ์
อันนั้นมันเทวดาไอ้บ้าอย่างใหญ่
จ๋า ขอเพลงเขมร
แม้สภาพฉันพอปัน
คนไหนนางแม่แม่อีนางคนไหนล่ะ แม่ว่าหาว่าเราเป็นเขมรวะซาน
<laughs> ไม่ใช่คอมเมนไม่ใช่คอมเมนบอกผม
ผมไม่ใช่เขมรใครว่าผมเป็นเขมรนะผมอยู่บุรีรัมย์เฉยๆนี่นะ
ครับ
แม่มาหาว่าเราเป็นเขมรว่ะ โอ้ขอรกขอโคย
<laughs> พอแกบอกขอร้องคงเคย
โอ้เก๋ เก๋นี่ก็พอได้เนาะ คนขอไม่เท่าไรไอ้คนยำนี่ยิ่งตะคักใหญ่
เฮ้ยมึงอย่าว่าผู้กองกูหลาย
ผู้กองสารวัตร
<laughs> เมาตรงไหนกองตรงนั้น
ไอ้ห่ามึงมึงไปปากเป็นไหล อะขอบคุณหลายๆครับทางคณะท่านเจ้าภาพก็ดีน้องเขาน้ำซ้ำป่าอร่อยอร่อย
อร่อยนี่หมู
อร่อยจริงๆ
โอ้โหเป็นไงไหนลองเล่ามาให้กูฟังดู
มีหลายอย่างคือกันดิ
มีอะไรเด้ง
น้ำพริกปลาทู ยังแข็ง แล้วก็ต้มไก่
ต้มไก่
จางว่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไร
อะอะไรอะไร
เขาเรียกอะไรข้าวพัดข้าวพัด
โอ้ข้าวผัดนี่
เชิงจีแข็งจักหน่อย
โอ้อันอันนี้อันนี้ของงานนี่นี่
งานอื่นงานอื่น
โอ้งานอื่นแม่งานอื่น
เอองานอื่นแต่งานนี้ก็พอปันกันแหละ ยอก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 เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวไปเล่นที่อื่นมันก็ด่าที่นี่นะครับ
มือกับปากสมบูรณ์ไอ้กีกาเขาเออแล้วกูถามเจ้านิดเทนาย
ไอ้มัว อ่าถามมา
มึงขึ้นรถอะไรมาวันเนี่ย
โอ้ยวันนี้กูมางานไม่ทันดอกกูว่ะกูเลยขึ้นรถบัสมา
เออรถบัสนี่นะ
ขับ
เออเออแล้วเป็นไงเว้ย
ขับรถมาโชเฟอร์ก็รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พ่อใหญ่น้อง
นั่นเด้
เออ
ขับมาตลอดทางเจอศาลตรงไหนก็บีบแต่ปี๊ด
เออ
หมูลิเกบนรถบัสก็ลุกขึ้นมาไหว้
โอ้ดีคันเนาะ
นั่นเด็กครับมาเรื่อยๆก็เห็นอีกก็บีบแต่ปี๊ดหมูหมูลิเกบนรถบัสก็บึ้งขึ้นมาไหว้
เออเป็นไง เออคือ
สักพักขับมาเรื่อยๆเขาจะเข้าลพบุรีแล้ว
อ่ามาลำพยาไหม
หมอโชเฟอร์ก็บีบเลยปี
อ๊าสารแท้ๆ
ด หมาตัดหนารถ
โอ้ยหลังนรกแต่ว่ารถวอลโต้นี่รถบัสนี่รถมือหนึ่ง
โอ้รถมือหนึ่ง
มือหนึ่ง
เพิ่งออกมาใหม่ๆนี่
ไม่ใช่ดอกมือหนึ่งครับมือหนึ่งจับประตูอะ ถ้าลวดขาดนี่ก็ลุดทั้งคันเลย ดังทั้งคันมีอยู่สองอย่างไม่ดัง
อะไรไม่ดัง
วิทยุก็เตะรถ โอ้ยอัศจรรย์ยี่แม่ไปสนิมขึ้นเกลอะเลย
โอ้นี่
แกดูดีๆเด้อไม่ใช่รถรถส้วมนะไม่ใช่รถส้วมเทศบาลนะ
ครับ
ไปหาขึ้นขี่ทรงเดชดอกนะยานะ
โอ้ยงานงานที่แล้วแม่แกไม่รู้นึกว่าแต่รถนึกว่าแต่รถเทศบาลเป็นไงหมู่
แม่นั่งขี่โกงสำเขนนี่กูเว้ย แม่ไอ้กูก็เอ้ยอดไม่ได้
ทำไม
สงจีหิวก็ล่ำแม่มคักๆเดี๋ยว บวชแต่บวชฟักทอง เออแล้วได้ข่าวว่าออกรถใหม่
อ้าวออกรถใหม่สุดยอดป้ายแดงเลยนี่จอดอยู่ตรงนี้
ป้ายแดง
ครับ
แล้วเป็นไง
ก็ขับมามึงเอ้ยกูก็ถนอมรถใหม่เนาะ
ถนอมรถใหม่ไม่สำคัญดอกกูสงสัยมึง
เอาทำไมแก
ออกรถใหม่มาแทนที่จะโชว์ประสิทธิภาพมันว่ามันเหลงมันเร็วขนาดไหนทำไมมึงไม่ลองขับเป็นอย่างคักเลยเกียร์สี่เกียร์ห้าทำไมมึงไม่แตะขับแม่มแต่เกียร์หนึ่งอยู่เกียร์เดียว
อ้าว โอ้ยไอ้บ้าก็พ่อกูบอกว่าออกรถใหม่มาน่ะ
ทำไม
มันต้องขับให้พังเป็นเกียร์เกียร์ว่างั้น
เออเล่นไปเรื่อยๆรางวัลเชิงละเวิก
ขอบคุณครับรางวัลน้ำใจฮะ
ขอบคุณครับ
รางวัลไม่ต้องให้ตลกก็ได้ครับเก็บไว้ให้พวกพระเอก
ปากเนาะ แม่หัวรอกูมัดคืนให้พระเอกใครเขาเคยเว้ย กระเทินยากหลายก็หาแต่พระเอกมาเล่นซะวะ
ก็ยังว่าถ้าพวกพระเอกไม่มีเองก็เล่นไม่ได้ดอกมึงเชื่อกูนี่ แม่ทางลพบุรีพกตังมาดูลิเกหกสิบบาทนี่ครับ
กูไม่รู้นะเขาร่วมกินตีนกูขอแยกเถอะ มึงไปปากหมาเดี๋ยวเขาควงกระต้าหมากใส่มึงจะอยู่ยาก
แม่มึงมาดูวันนี้คนดูลิเกมีแต่ สาวๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลยมึงดูดู
วัยรุ่นรุ่นใดวะ
รุ่นหมอพรทิพย์
เขาจะมาผ่าซบมึงนั่นดิ รู้ไหมเราเอาขอบคุณหลายๆครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้
ครับผม
ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติอย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าใครไปไหนมาไหนก็ให้มีขี้ขาเดินตามอย่าเจ็บอย่าจนทุกท่านทุกคนเทิน
สาธุไป
สาธุ
ไปฮะ
เลิก
หาน้ำมากวดต่อไป มึงจะไปไหน
กูกูเห็นมึงอวยพรแล้วกูก็นึกว่าจะเลิกนั่นดิ
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกเอาเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวตลกยังอีกมากเดี๋ยวชมกันไปเรื่อยขอสักเท้าครับอาจารย์
เอาเท้าขวาหรือเท้าซ้ายครับ
แล้วแต่เขาจะเหวี่ยงมาเถอะ
ดาวตลกหยกเนื้อเย็นครับแล้วดาวตลกลูกหมูสิมานคร ออกไปแจกจ่ายความฮาด้านหน้าเวทีในช่วงนี้ครับ
เต้นคืออึ่งติดบ่วงเนาะมึงเนาะ เอาร้องคืน
เอากูลองก่อนนี่
เออร้องก่อนร้องก่อน
เฮ้ยกูลอง
ว้าย กูให้ร้องก่อนไม่ใช่ถอนหายใจ
มีคนมาถามผมไม่ต้องตอบเพราะผมนั้นไม่ชอบรัฐบาล
มึงนะมึงนะปากหมาไอ้หากิน
เฮ้ย มึงจิพากูตื่นอะไรนี่นะ
ก็ดังมึงไม่ชอบรัฐบาลอะไรของมึง
อบตบ้านกู
เออว่างั้นแม่น้อยขี่ขาเขา
โอ้ย
อ๋อเขาไม่ชอบรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลไม่มีงวดชนงวด
มาเล่นใช่นี่เขาดอกเดียวนี่นะ อ้าวร่องปะ
ไม่เคยเอออวย ช่วยฉัน
เออ
อยากให้รัฐบาลเช็คบิน รัฐบาลชุดนี้ ไม่เคยช่วย ผมเลยแทงหวย ใต้ดิน้
โอ กูว่าแต่อะไร
ทำไม
ชอบหวยใต้ดินซ้ำ
<laughs> ผมเกลียดนายก
ไปไกลกูเทพ
อะไรอีกแก
เขาไล่สดเดี๋ยวมึงกระโดดจับเลยหากิน
อ้าวกูไม่เห็นได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
นายกอะไรว่าไปดีๆ
นายกอบตที่บ้านผมแม่
บ้านมึงเขากินหินคุกไปทำซ่วมหมดนี้
ขับอยู่มาเจ็ดแปดปีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
แม่นไหมนะ
มึงเชื่อไหมนายกบ้านกูนี่อยู่มาจนกูจำเลขบัตรประชาชนตัวเจ้าของได้แล้ว
เออ สวัสดีครับกราบสามครั้งกราบสองฟ้า ฝั่งซ้ายขวา
โอ้วันนี้ก่อนใหม่เว้ย
กราบผู้ชมหญิงชายไอ้บอยไอ้
ลืมจอย
กูไม่อยากจะด่าเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยมึงด่าแล้วนะ
ชอบคัดก่อนกูนะเว้ย ถึงไหนแล้วฮึ
สงสัยอยู่สระบุรี
กราบผู้ชมหญิงชายชาวไรนา ที่มาฟังกับผมว่าอย่างไว ขอขอบพระคุณไปจนถึงแม่ครัวที่แม่คุณละทูลหัวได้จัดหา
สุดยอด
อร่อยทุกจานแม่ครัวจ้า
โอ้โห
ขอบคุณแล้วก็ที่หาละเอามาฮ่าฮ่าฮ่าให้
สุดยอด
ไม่สวยไม่ใสและแม่อย่านายอย่าแซวละถ้าไม่แจ่มละก็ไม่แจ๋วหรือก็ไม่จะอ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 ะ ผมขอย่อกรขึ้นวอนกราบ หากผมละไม่จับอาแจกจะอะอะอะไอผมแต่งตัวสดใสและจิตใจสะอาดผมแต่งตัวสดใสและจิตใจสะอาดแต่ผมไม่ค่อยเต็มบาทเท่าไร
ลองไปลองมาลองด่าเจ้าของเอง
นิสัยไม่ดี
กึกกึกกักกักมันเป็นกึกกึกกักกักมันเป็นกึกกึกกักกัก จากสองดาวตลกประจำทีมงานครับ เป็นดาวตลกคนดี ผิวขาว
หมดเวลาทำการแสดงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับผม
มึงจะด่วนไปไหน
ด่วนแล้วเนาะได้รางวัลแล้วล่ะ
ยังป่วยหาบาเอ้ยหลังบันหกสิบบาท
เอาแหละกูคุ้มค่ากันแหละอ่ะสมมตินามไปตามท้องเรื่องตัวฉันเองรูปก็งามนามก็เพราะฉันชื่อว่าหัวหมูหยก
ส่วนฉันมีชื่อว่าหัวหมูหมู
เรารับราชการอยู่กับองค์กษัตริย์เทวริต
สุดยอด
ตอนนี้มีหน้าที่รักษาเมืองหน้าด่าน แล้วก็ยังมีเพื่อนรักอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งคน
ชื่อว่า
เจ้าขุนเริง
<laughs>
วันนี้ออกเดินทางไปตรวจยามตาไฟตามวิสัยของเราจะดีกว่าเอาเดินทาง
ไป ทำตามหน้าที่เขามอบไว้ให้ นั่นคือทหารที่ดี